สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมพบกับมหาโชค channel ครับวันนี้ ความฝันเป็นลางบอกเหตุ ดี ร้าย ฝันในขณะที่เรานอนหลับอยู่ เป็นลางบอกให้เรารู้ล่วงหน้า ว่าจะเกิดเหตุดีหรือร้าย ในกาลเวลาข้างหน้า หนึ่ง ท่านใดที่ฝันเห็นกษัตริย์ หรือพระราชินีว่าจะได้รับเกียรติตำแหน่ง หน้าที่การงาน หรือได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ชื่อเสียง มีโชคลาภดีเป็นพิเศษ ทำงานสำเร็จสมดังความตั้งใจ ฝันที่สอง กิน ท่านใดฝันว่าได้กินอาหาร พยากรณ์ว่าจะเกิดบุตร หรือได้บริวารเข้ามาอยู่ภายในครอบครัว และมีความสุขสำราญมาก สาม แก้ว ท่านใดฝันว่าได้จับแก้วหรือในมือมีถือแก้วอยู่ พยากรณ์ว่าจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ได้เกียรติยศชื่อเสียงตลอดจนทรัพย์สินเงินทอง หรือได้สิ่งของอันมีค่าตลอดจนบุตรบริวารหรือได้อภิรมย์สมรัก สี่ กลอง ท่านใดฝันว่าได้ตีกลองหรือได้ยินเสียงกลองพยากรณ์ว่า จะได้รับความนิยมชื่นชมสรรเสริญ ชื่อเสียงดีเด่น ทั้งตัวเองและผู้ใกล้ชิด จะได้เลื่อนยศตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงินเดือนก็สูงขึ้นเพราะมีความดีความชอบ ห้า กุญแจ ท่านใดฝันว่าเห็นจับหรือไขกุญแจพยากรณ์ว่า จะทำงานสำเร็จ ถ้าฝันว่าลูกกุญแจหาย จะเดือดร้อนเสียเงินทองหรือได้รับความโศกเศร้าเสียใจ หก เกวียน ฝันว่าเห็นเกวียนล้อเลื่อนหรือรถผ่านไป จะได้รับความโศกเศร้าเสียใจ ถ้าฝันได้ขี่เกวียนขับรถ พยากรณ์ว่าจะมีสุขใจทำงานใดสำเร็จหรือจะต้องเดินทางไกล เจ็ด โกน ท่านใดฝันว่าโกนผมออกจากหัว ให้แก้ความฝันกับเตาไฟ ฝันร้ายจะกลายเป็นโชคดีมหาลาภ แปด กระดาษ ท่านใดฝันเห็นกระดาษ ไม่กำหนดว่าเป็นสีหรืออะไรพยากรณ์ว่าจะได้ทำงานที่ได้คิดไว้หรือตั้งใจนั่นไว้ แปด กระจก ท่านใดฝันเห็นกระจก หรือส่องกระจกพยากรณ์ว่าให้ระวังการทะเลาะวิวาทหรือการแตกแยกความสามัคคีและจะเกิดถ้อยคดีความถึงตุลาการหรือสถานีตำรวจ เก้า กรงนก ท่านใดฝันเห็นกรงนกได้หิ้วเห็นหรือจับกรงนก พยากรณ์ว่าจะได้สิ่งมีชีวิตหรือได้พบรัก ได้คู่หรือบุตรบริวาร ได้ความเคารพอย่างสูง มีคนนำเงินทองมาให้ สิบ กินยา ท่านใดฝันว่าได้กินยารักษาโรค พยากรณ์ว่าจะหายเจ็บไข้ จะมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้น มีความสุขกายสบายใจภายในเวลาอันใกล้นี้ ความฝันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จึงที่หาคำตอบไม่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ